สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครนนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถเครนขนาด 12 ตันนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นะฮะรุ่น GR120N1 นะครับเป็นตัว GR แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเจ้าตัวไซส์ 12 ตันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว GR แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแน่นอนเครื่องยนต์ common rail เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็สภาพรอบตัวของเขาเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับเริ่มจากตัวสเปคขาของเขาก่อนเลยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขาไขว้แบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับ เป็นขาไขว้หรือว่าขา X นั่นเองนะครับนี่นะฮะสวยนะครับตัวนี้นะครับเป็นขาไขว้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว power jib ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะมี power jib มาเรียบร้อยเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็ลุยงานได้แบบสวยๆหล่อๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะมาพร้อมจะเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะตะขอสวยนะครับเป็นตะขอ12 ตันแบบนี้เลยนะครับ ติดตา TADANO แบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะสภาพรอบคัน งามมากนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวเรียบเนียนมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยนะ แล้วก็นี่นะครับตามสไตล์รถเครนของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว control คุ้มกันกางขานะฮะด้านข้างของตัวรถมาให้เราด้วยนะครับนี่นะฮะ เป็น control คุมขาด้านข้างนะฮะเพื่อในกรณีที่หน้างานบางที่เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างแคบหรือว่าจำกัดนะครับเราเนี่ยก็สามารถมาตั้งขาด้านข้างของตัวรถได้เช่นกันนะครับเพื่อวิสัยทัศน์เนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับการกางขาของเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็ออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับสามารถมากางขาด้านข้างของตัวรถได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะดีมากๆนะครับ เนี่ยครับรอนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีตัวแผ่นรองขามาให้ครบทั้ง4แผ่นเลยนะครับมีด้านนี้2นะครับแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยมีอีก2ตัวนะครับมีให้ครบทั้ง4อันเลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยหน้างานญี่ปุ่นก็แถมมาให้เรานะครับบางอันเนี่ยเขาก็ไม่แถมมาให้นะครับเก็บไว้ใช้เองก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือด้านข้างของตัวรถมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับแหลมนะครับ นะ สภาพด้านโค้งด้านข้างสวยนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแผ่นรองขาอีก2ข้างที่อัดบอกไปนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวปีนขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงดีกว่านะครับ นี่ฮะสภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นะฮะ สวยนะตัวนี้นะครับ boom arm เนี่ยโอ้โห เรียบเนียนมากๆนะครับรอยผุเนี่ยไม่มีเลยนะครับขนาดรอยสนิมเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับสวยมากนะฮะเดี๋ยวดูสลิงกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยสลิงสวยนะครับไม่ฟูนะครับ นี่นะฮะก็ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับพวกนี้สลิงของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสวยสดงดงามมากๆนะฮะนี่นะครับ สลิงเนี่ยก็จะยังใหม่อยู่นะครับตามรุ่นของตัวรถนะครับนี่นะครับสวยนะ โอเคเดี๋ยวมาเปิดฝาข้างดูกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ความเร็วนะและก็เจ้ารหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับรหัส CM50 นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับเนียบมากๆนะฮะแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยนะฮะตัวกันความร้อนเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่หน้าระบบคนขับกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ ชึบนี่ โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวดูปีกันนิดนึงตัวนี้เนี่ยปีผลิตของเขานะครับเขาจะเป็นรถเครนปี 2005 นี่นะครับปี 2005 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใหม่มากๆนะครับสำหรับรถเครน4ล้อญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องภายในหัวเก่งดูกันนะครับประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับนี่นะ ก็ตามสไตล์รถเครน4ล้อนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นความคล่องตัวเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับทำงานในที่แคบเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะครับเนี่ยนะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับไม่ใช่แบบว่าประตูเปิดกว้างปกตินะครับพวกนั้นเนี่ยจะกินพื้นที่หน้างานนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดสไลด์แบบนี้เลยนะครับก็จะเน้นการคล่องตัวนะ ปึ๊บ เนี่ยฮะ สภาพหน้าตาภายในเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ เบาะเบอะสวยนะครับไม่มีรอยขาดนะครับด้านหลังก็มาสวยเช่นกันนะครับ นี่นะ สวยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ร้านก็ได้ทำการ test ระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบ safety นะฮะการใช้งานกางขายกแขนนะฮะยืดหดบูมเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างเลยนะครับหน้าจอก็ปกตินะเดี๋ยวลองเปิด PTO ให้ดูนะครับเดี๋ยวเขาจะร้องเตือนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย safety ทำงานปกตินะครับ หน้าจอแสดงผลขึ้นปกติหมดนะครับ แล้วก็ safety ก็ร้องเตือนปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าระบบครบพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยก็มาเย็นพร้อมใช้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะ สวยนะครับ นะ หล่อมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะฮะเจ้าตัว TADANO GR120N1 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งาน test ระบบของเขาในแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ชมกับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะเนี่ยนะฮะคันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่ามาสวยมากๆนะฮะระบบของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานนะฮะเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้แน่นและก็พร้อมใช้ดีปกติหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะฮะกับตัวรถเครนขนาด 12 ตันนะครับ TADANO GR120N1 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ